คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Groundhog Harvest นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน ยู อี เอ แปด นะครับ ตอนนี้ผมมีงบเข้ามาที่ หนึ่งหมื่น นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มเบ็ดหนึ่งร้อยไปก่อนแล้วกันนะครับ มาดูว่าจะรอดหรือเปล่านะทุกคน เกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกมจินนี่นะครับ องตรงแล้วผมไม่ค่อยมีดวงกับเกมนี้นะ เข้ามาเล่นทีไรก็ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยนะฮะ เพราะว่าโดนตลอดนะทุกคน เวลาคนดูของเกมนี้มาทีไรนี่โอ้โหคิดหนักเหมือนกันนะ มา ขอยัดเบ็ดสี่ร้อยเลยแล้วกันนะครับ อีกอย่างเกมนี้ก็ไม่มีให้ซื้อฟรีด้วยนะทุกคนลุ้นเข้าฟรีเองเอาแล้วกันนะฮะ มาตอนนี้เรายังตามทุนอยู่นะครับ เบ็ดสี่ร้อยนี่ถือว่าลงไวเหมือนกันนะ ตอนนี้โดนไปแล้วพันแปดนะฮะ สู้ต่อเลยแล้วกันนะ เกมนี้ถ้าเล่นไม่รอดผมก็จะพอแล้วกันนะฮะ ถ้ารอดก็จะไปต่อนะทุกคน ดูดิผมจะได้ไปต่อหรือเปล่านะครับ โอ้โห ตอนนี้ทุนผมเหลือที่ สองพัน นะฮะทุกคน เกมโคตรตึงครับ มา ขอหน่อย โอเคสวย ต่อเลยลูกพ่อ โบ๊ะ อืม จัดไปครับผม ยังได้อยู่นะครับ เอาดิ เอาดิ โอ้โห เฮ้ย มาผมว่าจังหวะนี้ต้องมาแล้วนะทุกคน โอ้โหไอเวนเอ้ยมีมานะฮะทุกคน เอาจริงๆผมว่าเกมนี้เท่าที่ผมเล่นมานะ เป็นเกมที่ลุ้นฟรีเกมโคตรบ่อยนะ แต่ก็ไม่เข้าฟรีสักทีนะฮะ มาสู้ต่อเลยแล้วกันนะครับ อืม ตอนนี้มาแล้วสองตัวนะครับ ขาดแค่หนึ่งตัวนะ ดูดิแม่งจะลงให้หรือเปล่านะฮะทุกคนขอหน่อยแล้วกันนะ โบ๊ะ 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 มาดิไอเวนโอ้ยจัดไปครับผมแม่งมาว่ะ เอาดิเข้าฟรี bet สี่ร้อยนะฮะ โอ้โห ได้มาที่ สี่พันหกร้อยสี่สิบ นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นฟรีเกมกันต่อนะทุกคน ดูดิว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะ จบฟรีเกมนี้ผมเลิกเลยนะ ขอให้ไม่ว่าวเกินไปแล้วกันนะฮะ โอเคสวย บวกรอบเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะฮะทุกคน มาลุ้นต่อเลยครับผม เกมนี้เวลาเข้าฟรียิ่งไอตัวตุ่นมาอยู่ใกล้กันยิ่งมีโอกาสแตกนะฮะทุกคน โอ้โห แต่ว่าตอนนี้อยู่ห่างกันเกินนะ เว้นระยะห่างหรือเปล่านะ มาตอนนี้รอบหมุนแล้วที่สี่รอบนะครับ เอาดิบวกเพิ่มอีกสองรอบนะครับ มาดิครับ ดูดิ bet สี่ร้อยจะเฟลหรือเปล่านะทุกคน เกมนี้นานๆทีผมจะแตกนะครับ วันนี้ขอหน่อยแล้วกันนะ โอเคสวย มาต่อเลยลูกพ่อ จัดไปครับผม มันฝรั่งต่อ โบ๊ะ โบ๊ะ มาดิครับ ยังได้อยู่หรือเปล่า จังหวะนี้ ยังไง โอ้โห จัดไปครับผม ตอนนี้เพิ่มคูณเป็นสิบสี่แล้วนะทุกคน มาดูว่ารอบนี้เราได้เท่าไหร่นะครับ แตกหมื่นหรือเปล่า ยังไง เฮ้ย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  โอ้โห เรียบร้อยครับผม มันต้องอย่างนั้น เอาดิ ได้มาที่หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบนะฮะ มาลุ้นห้ารอบสุดท้ายนะครับ มาดูว่าจะว่าวหรือเปล่านะทุกคน บางเกมเวลาเข้าฟรี bet หนักก็จริงนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการจ่ายคือน้อยมากนะทุกคน โอเคครับผม บวกรอบเพิ่มอีกสองรอบนะครับ มาลุ้นต่อเลยแล้วกันนะ โอเคสวย โอ้ยดอกนี้ เอาว่ะ โอ้โห เชี่ย ได้มาที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยนะฮะทุกคน มารอบสุดท้ายครับผม เอ้ย บวกเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะครับ มาดิครับ เอาดิ โอ้โห เฮ้ยยังได้อยู่นะทุกคน ปกติรอบสุดท้ายนี่มักชอบเบ้านะ โอเคครับผมมาดูว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะทุกคนฟรีเบทสี่ร้อยนะฮะ โอ้โห ได้มาที่ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบ นะครับ ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะทุกคน เกมนี้โอ้โห น้อยมากนะที่ผมจะได้แบบนี้นะทุกคน โอเคเลิกเลยแล้วกันนะครับ ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ขอเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ